ตอบโจทย์ช่วงนี้นะคะเราจะคุยกันถึงผลกระทบที่เกิดจากภาวะน้ำท่วมที่กำลังเกิดขึ้นกำลังกระทบโดยตรงนะคะกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานโดยเฉพาะแรงงานในนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สหรัตนนครและโรจนะรวมถึงบ้านว่าด้วยนะคะที่กำลังต้องเริ่มอพยพคนงานออกมาจากนิคมอุตสาหกรรมแล้วแต่จะมองเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าเมื่อแรงงานถูกเลิกจ้างเมื่อกิจการต้องหยุดกิจการก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ถึงโรงงานต่างๆที่ต้องรับเหมาช่วงจากโรงงานต่างๆที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมไปด้วยนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้แรงงานในภาพรวมกำลังถูกกระทบในวงกว้างปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นคืออะไรและมาตรการที่ต้องการให้ทั้งผู้ประกอบการและภาครัฐเข้ามาช่วยดูแลนะคะแขกรับเชิญ3ท่านวันนี้จะคุยเจาะลึกกันถึงเรื่องปัญหาในภาคแรงงานค่ะท่านแรกค่ะคุณจำลองชาบำรุงค่ะกรรมการกลุ่มผู้ใช้แรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะถัดไปค่ะคุณยงยุทธเม่นตะเภาประธานสหพันธ์แรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทยและคุณชาลีลอยสูงประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจำลองทำงานในโรงงานด้วยเหมือนกันนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่ทำมาเนี่ยเคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้ไหมคะ
ครับ ก็ ยังไม่เคยก็คือเต็มที่ก็มีปี38ปี38ก็ยัง บางโรงงานก็ยังพอดำเนินการได้แต่ปีนี้มันท่วมหมดเลย น่าจะหนักที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพราะทุกปีนี้ที่ท่วมนี่ทางอุตสาหกรรมแต่ละที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีผลกระทบส่วนใหญ่จะไปกระทบของพื้นที่การเกษตรของทางประชาชน
ค่ะ
ที่อยู่ด้านรอบนอกครับแต่ณตอนนี้เอง มันมากระทบของ พื้นที่อุตสาหกรรมก็ มันเดือดร้อนไปทั่วเลยครับตอนนี้
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ได้กลับเข้าไปดูโรงงานอีกไหมมีโอกาสได้เข้าไปดู
ก็ ก่อนเกิดเหตุการณ์นั่นนะคือผมจะไปอยู่ที่โรงงาน ก็คือจะได้รับมอบหมายว่าให้ไปดูสถานการณ์น้ำ แล้วก็ถ้ามีเหตุว่าถ้าตรงไหนน้ำจะรั่วอะไรให้เอากระสอบทรายไปนั่น
ค่ะ
ก็คือวันที่8เนี่ยก็คือทาง Honda เองเนี่ยจะโดนกลางคืนจะโดนแล้ว ทาง Honda กลางคืนก็จะมีพนักงานมีของทางด้านแรงงานนี่เข้าไปช่วย ในการที่เอากั้นเอากระสอบทรายนี่กั้น
ค่ะ
พอกั้นเสร็จมันไม่อยู่ พอไม่อยู่นี่
น้ำทะลัก
น้ำทะลักเข้ามาจาก Honda แล้วก็พอเช้าวันที่9เช้าวันที่9นี่ผมจะมาอยู่ตรง หน้า บริษัทของ Panasonic มันจะเป็นคลองอยู่กลางโรจนะเลย ก็กั้นกันอยู่กั้นอยู่ช่วงประมาณเที่ยงก็คิดว่าน่าจะอยู่แต่มัน
ค่ะ ระดับน้ำสักเท่าไหร่คะจากถนนกลายเป็นคลองไปแล้วเนี่ย
ก็ มันจะมีของบริษัทโชวาที่มันแตกออกมาตอนที่เราปิดกันอยู่เนี่ย ระดับน้ำก็อยู่ประมาณ อกเลยครับ
ค่ะ
ก็คือของพวกใส่ของชิ้นงานพวกอะไรนี่ก็จะลอยตามน้ำมาเลย
อืมค่ะ
แต่นี้มันจะมีของอยู่ตรงกลางโรจนะเนี่ยก็คือมันจะทะลุเข้ามาด้านหลังออกมาทางบริษัทของ TDK
ค่ะ
พอทะลุออกมา ทาง TDK แล้วนี่ทางส่วนอุตสาหกรรมเห็นว่าสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยก็เลยต้องให้เกณฑ์ทั้งหมดออกมาไม่ว่าจะเป็นทหารทั้งพนักงานทั้งรปภ.ก็เกณฑ์ออกมาให้หมดเพื่อจะปิดไม่ให้ใครเข้าออก
ค่ะ ค่ะคือด้านหนึ่งทางแรงงานต่างๆก็ต้องพยายามที่จะช่วยอุด
<laughs> ครับ
ช่องโหว่อุดน้ำด้วยแต่ว่าก็ต้องพยายามหนีเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ครับผมก็คือไม่อยากทางแรงงานคือไม่อยากให้โรงงานได้รับผลกระทบอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ได้ทำงานก็ไม่มีตังค์
ค่ะตอนนี้ได้พูดคุยกันเองบ่นกันเองหรือว่าปรับความทุกข์กันเองนี่คุยกันว่ายังไงคะ
ก็คุยกันหลายเรื่องก็คือว่า ยังไม่มีความชัดเจนว่าน้ำที่อยู่ในโรจนะเองเนี่ยจะอยู่1เดือน2เดือนหรือ3เดือน
ค่ะ
สมมติว่าถ้าอยู่1เดือน2เดือนเนี่ยอาจจะเรื่องค่าจ้างอาจจะคุยกันได้ แต่ถ้าระยะเวลามันมากขึ้นทางนายจ้างผมก็กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องการที่จะจ่ายและณตอนนี้เองเนี่ยก็คือทางพนักงานที่ อยู่ต่างจังหวัด ส่วนใหญ่ก็จะกลับภูมิลำเนาเดิมคืออยู่ทางภาคอีสานภาคเหนือแต่ตอนนี้
ค่ะ
ทางสถานประกอบการเองทางฝ่าย account หรือพวกคิดเงินเนี่ยก็เข้ามาในสถานประกอบการไม่ได้
ค่ะ
เรื่องคิดเงินที่จะโอนให้กับพนักงานเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาอยู่คิดว่าน่าจะมีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าถ้า ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีที่คิดแล้วไม่มีว่า
ไม่มีการลงทะเบียนไม่มีการตอกบัตรค่ะ
ครับ ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เดือนหน้าเนี่ยทางแรงงานทางลูกจ้าง จะได้ค่าแรงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ เดือดร้อนกันอย่างชัดเจนนะคะคุณชาลีตรงนี้คงต้องเป็นเรื่องของการลงรายละเอียดเลยนะคะกับการเก็บฐานข้อมูลต่างๆเพราะว่าตอนนี้แรงงานก็กระจัดกระจายเตรียมที่จะเก็บข้อมูลกันเองยังไงคะเพื่อที่จะนำเสนอ
ครับ ครับ ตอนนี้เรา
ภาพรวม
เปิดเป็นศูนย์นะครับของในทั้งหมดนะ10 ศูนย์ที่เราได้มีการ ประกาศไปเมื่อวันที่ 11 เพราะนั้นพี่น้องของเราเนี่ยก็จะมีการแจ้งเข้ามา ตามแต่ละศูนย์ต่างๆแล้วเราก็จะมีการลงรายละเอียดว่าพี่น้องของเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอะไรบ้างแล้วก็มีความต้องการอะไรต่ออะไรนะครับอันนี้เราก็จะรับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
11 เป็นต้นไป
ค่ะ
ทุก 10 ศูนย์เลย
ใครมีปัญหาให้โทรเข้ามามีเบอร์โทรศัพท์หรือยังคะ
นะครับ ครับโทร มีโทรศัพท์ของในส่วนของทาง พิพิธภัณฑ์แรงงานไทยนะของสมานฉันท์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เรามีทั้งหมด 10 ศูนย์
ตรงนี้มีการเตรียมที่จะตรวจสอบไหมคะว่ามีการกังวลกันไหมว่าอาจจะมีคนที่ไม่เดือดร้อนจริงๆแล้วก็โทรเข้ามาเพื่อจะขอความช่วยเหลือด้วย
เพราะเราก็สามารถที่จะรับเข้ามาทั้งหมดแล้วเราก็มากลั่นกรอง นะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของปี ที่มีผลกระทบปี 50 เกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตด้านแรงงาน
ค่ะ
นะครับตอนเวลาที่เราทำเนี่ยเราก็เปิดศูนย์วิกฤตด้านแรงงานขึ้นมาดังนั้นพี่น้องของเราเนี่ยก็จะมีการโทรเข้ามา เนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราที่รับเรื่องอยู่เราก็จะจดเอาไว้นะครับชื่ออะไรนะนามสกุลอะไรได้ทำงานอยู่ที่ไหนคุณมีปัญหาอะไรยังไงมีครอบครัวยังไงนะครับหมายเลขที่จะโทรกลับเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยอันนี้เราเบื้องต้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการติดต่อประสานงานก็มาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะว่าคุณเป็นยังไงแล้วเราก็แนะนำเขา ส่วนในเรื่องของการที่เราตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเราจะส่งผ่านไปจากองค์กรหรือว่า ของด้านกระทรวงแรงงานที่รับผิดชอบส่งผ่านเข้าไปที่นั่นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราช่วยประสานงานให้กับพี่น้องของเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มองว่าเมื่อสักครู่คุณจำลองบอกว่าถ้าสัก 2-3 เดือนนี่คงจะแย่มากๆแล้วแต่ถ้าเดือนหนึ่งนี่ยังพอรับไหว
ครับ ครับ
คุณชาลีมองว่า ควรจะต้องให้กำหนดเวลาเท่าไหร่คะที่จะฟื้นฟูจิตใจของผู้ใช้แรงงาน
ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณสัก4 ถึง 6 เดือน เพราะผมคิดว่างานเนี้ยนะมันใหญ่ยิ่งกว่าสึนามิซะด้วยซ้ำไป สึนามิเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าพอน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีผู้เจ็บป่วยล้มตายนะแล้วก็นักธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนักท่องเที่ยวนะโดนผลกระทบเท่านั้นเอง แต่งานเนี่ยมันเกิดน้ำท่วมนะมันมีผลกระทบไปทั่วประเทศเลย
หมายถึงว่าเงินเยียวยาที่ต้องเตรียมชดเชยให้กับผู้ใช้แรงงานควรจะเตรียมไว้
นะ มากกว่า
4-6 เดือน
ครับมากกว่ารัฐบาลในวันนี้ต้องเตรียมเงินเอาไว้เลยเพื่อเอาเข้ามาเยียวยาข้อสำคัญที่สุดคือหลังน้ำลดเนี่ย ผมบอกว่าต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนคือต้องวางสเต็ปเอาไว้1 2 3 4หรือว่าจะทำอะไร
ปัญหาที่เห็นว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆคืออะไรคะ
คือหนึ่งก็คือหมายถึงว่า เรื่องของการซ่อมแซม นะการเยียวยาซ่อมแซมเรื่องของไอ้บ้านที่อยู่อาศัยโรงงานเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดคือณวันนี้นะรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่มันจะต้องมีการนำมาใช้ก่อนเรื่องของการซ่อมแซม ถ้าเผื่อวันนี้ถ้าเผื่อไม่ควบคุมตัวนี้ผมคิดว่าลำบากแน่ เพราะว่าทุกบ้านในเสียหายมันจะต้องใช้วัสดุก่อสร้างนั้นนะครับแล้ววันนี้มันขึ้นไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้รัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปดูแลให้อย่างเข้มงวดสองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าราคาแพง
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ถ้าเผื่อไม่มีการควบคุมอย่างที่แท้จริงเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแย่งชิงอาหารกินกัน
ค่ะ
ในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้มาตรการตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปดูแลให้อย่างเข้มงวดเลยนะครับ
ค่ะทางคุณยงยุทธคะแรงงานภาคยานยนต์ตอนนี้กระทบแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยๆ2โรงงานใหญ่ Honda Toyota ประกาศหยุดการผลิตชั่วคราวแล้วกำลังเกิดสถานการณ์ยังไงคะสำหรับแรงงาน
คืออยากให้เข้าใจในภาพรวมกันว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย เรามีลูกจ้างนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์เฉพาะในประมาณ 5-6 แสนคน นะครับแล้วก็ยังไปเกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมต่อเนื่องอีกประมาณ8อุตสาหกรรมฉะนั้นเองเนี่ยกรณีที่บริษัทรถยนต์แห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ยหยุดการผลิตเช่นโตโยต้าหรือของ Honda เนี่ย อย่างเช่นกรณีของ Honda เนี่ยจะมีบริษัทที่ทำชิ้นส่วนส่งมานะฮะ ประมาณ300กว่าบริษัท ใน300เนี่ยประมาณสักเกือบ100บริษัททำให้ Honda 100% อย่างเงี้ยอันนี้เต็มๆเลย
ค่ะหมายถึงที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
ใช่ทั่วประเทศนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะสองที่นี่ก็เข้าใจว่าเกือบ 50% ของการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นก็หมายถึงว่าบริษัทอีกประมาณหลายร้อยบริษัทที่จะต้องกระทบไปด้วยขณะนี้ก็มีการหยุดการผลิตนะฮะมีการประกาศใช้มาตรา 75 ตามกฎหมายอีกหลายๆอุตสาหกรรม
มาตรา 75 ที่ว่านี่คืออะไร
ครับ ก็คือการกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของกรณีที่นายจ้างนะฮะไม่สามารถที่จะผลิตได้นะครับก็อาจจะเหตุหนึ่งเหตุใดนะซึ่งไม่ใช่เหตุสุดวิสัยเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างได้นะ 75% เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เรากำลัง กังวลกันอยู่ว่าเอ๊ะกรณีที่มันเกิดกับ Honda กับ Toyota สองที่เนี่ยเขาก็ยังจ่ายให้ลูกจ้าง 100% แต่บริษัททำชิ้นส่วนเองที่อยู่รอบนอกนะไม่อยู่ในอยุธยาเนี่ยกลับไม่จ่ายค่าจ้างให้เต็ม 100%
คือบริษัทรับชิ้นส่วนบริษัทผลิตชิ้นส่วนรอบๆเนี่ยประกาศแล้วว่าจะขอจ่ายค่าจ้างแค่ 75%
นะฮะ ครับผม เริ่มประกาศออกมาแล้ว 75% นะฮะ
นับจากวันไหนคะ
เมื่อวานนี้ก็เริ่มประกาศแล้วฮะเช่นกรณีของบางแห่งนะที่ประกาศออกก็ช่วงนี้คือโตโยต้าหยุดแหละ
ค่ะ
หยุดประมาณ 4-5 วันหยุดไปช่วงๆไปประเมินสถานการณ์อยู่บริษัทได้ทำชิ้นส่วนนะหลายๆแห่งนะฮะย้ำเอ่ยชื่อนี่ก็ประกาศเรื่องของการใช้มาตรา 75 แล้วนะทำชิ้นส่วนให้กับโตโยต้านี่ก็หลายแห่งเมื่อวานก็ประสานงานกันอยู่
ค่ะ
ซึ่งเราเองก็ยังไม่เห็นด้วยตรงนี้นะว่าคือลูกจ้างเนี่ยอยากเห็นภาพคือรายได้มันน้อยอยู่แล้วอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นลูกจ้างรายวันใช่ไหมคะ
ค่าจ้าง ลูกจ้างมีหลากหลายฮะในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมีทั้งลูกจ้างรายวันลูกจ้างมีสัญญาจ้างลูกจ้างประจำก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็เป็นลูกจ้างที่ไม่ประจำเนี่ยเยอะ อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่เราเป็นห่วงว่าลูกจ้างเองจะกินจะอยู่ยังไงในวิกฤตครั้งนี้นะฮะเพราะค่าจ้างมันไม่เพียงพอต้องทำโอทีเป็นหลักอยู่แล้ว
ค่ะ อย่างเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนไฮเทคต่างๆนะคะความปลอดภัยของพนักงานที่จะกลับเข้าไปหลังจากน้ำลดแล้วทางคุณยงยุทธมองว่าควรจะต้องตรวจสอบเป็นยังไงคะ
คือเราก็คุยกันอยู่นะครับว่าในอุตสาหกรรม ยานยนต์เนี่ยอย่างที่เรียนไว้นะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นหลักเนาะอุตสาหกรรมที่มีลูกจ้างค่อนข้างเยอะและมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างหลายอุตสาหกรรมเนี่ยในเรื่องของหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ๊ะคนงานเองเนี่ยจะกลับเข้ามาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไงติดต่อยังไงแล้วการเข้ามาทำงานเนี่ยจะเข้ามาพร้อมกันทีเดียวหรือจะทยอยเข้ามายังไงนะอันนี้เป็นเรื่องเป็นห่วงแล้วก็มีบางบริษัทที่มีอาจจะมีปัญหาเรื่องแรงงานสัมพันธ์เนี่ย จะมีการ ทำการ มีการแกล้งในส่วนของสหภาพแรงงานด้วยหรือไม่นะนี่ผมก็พยายามตามข่าวจากทางด้านของพี่น้องจากอยุธยาอยู่นะ
ตรงนี้เกรงว่าจะเกิดขึ้นเหรอ
เกรงว่าจะเกิดขึ้นจากวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการที่จะ บ่อนทำลายสหภาพหรือเปล่าจริงๆช่วงนี้เราอย่างที่บอกเราอยากจะให้นายจ้างลูกจ้างคุยกันยาวกฎหมายมาเหมือนที่คุยคุณชาลีว่ามีมันไม่ต้องพิสูจน์และจิตใจในการอยู่ร่วมกันนะฮะแต่ทั้งนี้วิกฤตครั้งนี้ก็คงไม่ใช่วิกฤตที่นายจ้างไม่สามารถที่จะจ่ายค่าจ้างลูกจ้างได้
ค่ะ
อุตสาหกรรมรถยนต์มีกำไรมาตลอดนะอุตสาหกรรมโตตลอดมากขณะสึนามิโดนแล้วเนี่ยการผลิตรถยนต์ก็ไม่ได้น้อยดูจากการเปิดมอเตอร์โชว์หรือจองเนี่ยถล่มทลายขณะที่น้ำท่วมเนี่ยยังเปิดมอเตอร์โชว์ที่ไบเทคอยู่เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับกันเพราะฉะนั้นเองวิกฤตของลูกจ้างเนี่ยมันคือวิกฤตไม่มีกินมีใช้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้ผมอยากจะฝากความเห็นใจนะนายจ้างได้เห็นใจตรงนี้ด้วย
ส่วนหนึ่งจากที่ได้คุยกับหลายท่านก็มองว่าแรงงานไทยเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่มีความน่ารักพูดคุยกันได้แล้วก็นิสัยดีฝีมือดีนะคะทีนี้ถ้าไปแข็งมากหรือว่าการต่อรองเป็นไปอย่างเข้มข้นมากเกินไปเนี่ยกลัวไหมว่าทางนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจะหนีไปประเทศอื่นกันหมด
ผมเชื่อว่าวันนี้เองเนี่ยอย่าลืมนะครับว่ารถยนต์เนี่ยขายในประเทศไทยเนี่ยนะฮะวันนี้ขายไปทั่วโลกมาตรฐานเดียวกันนะ กลับไปขายญี่ปุ่นด้วยนะ แต่มาตรฐานคนทำรถเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ อย่างญี่ปุ่นกับประเทศไทยเองเนี่ย แตกต่างกันมาเกือบ20 เท่าเรื่องของรายได้นะหรือค่าจ้างนะฮะในขณะที่รถในประเทศไทยเองนะแพงกว่าญี่ปุ่นเกือบครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
มันคืออะไรเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมเชื่อว่าในเรื่องของทักษะฝีมือตรงนี้ของลูกจ้างในประเทศไทยเนี่ยไม่เป็นรองใครในอุตสาหกรรมยานยนต์โอกาสที่จะย้ายไปที่อื่นเนี่ยยาก
มองว่าไทยยังมีจุดแข็งแน่นอนนะคะ
ผมว่าวันนี้เองเนี่ยคงไม่มีการย้ายประเทศจีนเนี่ยค่าจ้างสูงกว่าประเทศไทยละ
ค่ะ
จะย้ายไปไหนฮะ
แต่อีกหนึ่งมาตรการหนึ่งที่เชื่อว่าทางลูกจ้างเองก็กำลังจับตามองนะคะเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น300
ครับ
บาทคุณชาลีกังวลไหมคะว่าตรงนี้จะกลายเป็นประเด็นที่รัฐบาลหรือว่าทางกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยจะขอชะลอออกไปก่อนว่าอย่าเพิ่งใช้มาตรการนี้เลย
คือความจริงแล้วเราต้องพูดถึงสอง ต้องแยกออกจากกัน คือในส่วนของทางที่ค่าจ้างก็คือส่วนค่าจ้าง แต่ถ้าเผื่อในเรื่องของวิกฤตตัวเนี้ยผมก็เห็นด้วยนะครับถ้าเผื่อ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยอันไหนที่มีผลกระทบมาเนี่ยเราจะมีการชะลอมีการ ขยายอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่ใจไม้ไส้กรรมที่ว่าจะต้องทำให้ได้ นะแต่ถ้าเราก็ต้องเห็นใจในส่วนของพี่น้องของเราด้วย ที่บางภาคอุตสาหกรรมที่เขาไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยตัวเนี้ย เราก็น่าจะต้องมีการปรับให้เขาตามสภาวะค่าครองชีพที่มันเกิดขึ้น
ตอนนี้คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก็คือ1 มกราคม 2555ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถ้าเกิดขอชะลอนี้คิดว่ายังรับได้
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าเผื่อมันเกิดวิกฤตนั่นเนี่ยเราจะมีการไปขอ ขอให้ทำตามนั้นนะมันก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่านิสัยคนไทยก็รู้อยู่นะครับว่าถ้าเผื่อมันมีโศกนาฏกรรมอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปช่วยเหลือในส่วนตรงนี้กันก่อนแต่นั้นต้องมีความจริงใจซึ่งกันและกันนะครับคือหมายถึงว่าอันไหนที่จ่ายได้ก็ต้องจ่ายไปอันไหนที่จ่ายไม่ได้เนี่ยเราก็จะชะลอไปในภายใน1 ปีนี่เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะอันนี้ต้องบอกกับทางนายจ้างมาเลยหรือว่าบอกกับทางภาครัฐไปเลยเราไม่ได้เคยคิดว่าจะไปกดดันหรือว่าไปบีบบังคับอะไรให้ท่านเนี่ยนะมีธุรกิจให้ดีก่อนแล้วคุณก็มาปรับให้กับเขานะขอให้ปรับกันอย่างจริงๆแต่ไม่ใช่ตอนเวลาธุรกิจดีๆแล้วเนี่ยไปขอปรับคุณก็ยังบอกว่าไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับนี่นิสัยคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะคือเดือดร้อนก็เห็นใจกันนะคะความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น
<laughs> ก็ ครับ ครับ
ทางคุณจำลองล่ะคะที่ผ่านมาทางผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานเนี่ยให้คำมั่นหรือยังกับเพื่อนผู้ใช้แรงงานด้วยกันว่าจะได้ค่าจ้าง300
ครับ
บาท
ก็ส่วนใหญ่ที่ได้การพูดคุยก็คือถ้ารัฐบาลประกาศก็ส่วนใหญ่บริษัทก็จะทำตามนโยบายที่รัฐบาลประกาศ
ค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าถ้าได้คุยกับเพื่อนผู้ใช้แรงงานด้วยกันเนี่ยอยากกลับไปทำงานหรือยัง
ก็น่าจะอยากกลับไปทุกคนนะครับเพราะว่า ถ้าหยุดอย่างก็2 วัน3 วันแรกเนี่ยก็เคยแบบว่า ไป ตอนนี้ก็คือที่ติดตามก็คือมีพนักงานเนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ยไปหาปลา ก็คือน้ำมันท่วมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็จะไปลงข่ายหาปลาตามธรรมชาติแต่พอนั่นเริ่มสัก4-5 วันก็เริ่มแล้วเริ่มจะนั่นก็คืออยากจะกลับมาทำงาน
จับปลาไปขายตามตลาดแล้วรายได้เป็นไง
ไม่ ได้ขายเอาแค่กินพอครับ
กินเองเพื่อให้ยังชีพต่อไปนะคะแต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีรายได้เข้ามาสำหรับลูกจ้างรายวัน
<laughs> ครับผม ก็ไม่มีครับ
แล้วตอนนี้อยู่กันยังไงล่ะคะ
ก็ มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินทุนสำรองแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นลูกจ้างรายวันเนี่ยเงินทุนสำรองของแต่ละคนเองเนี่ยมันมีน้อย
อืมค่ะ
พอมีน้อยแต่นี้มีคนโทรมานะครับทางสมาชิกเองเนี่ยโทรมาว่า ถ้าจะไปทำงานอีกที่ต่างจังหวัดเนี่ย จะได้ไหม เพราะว่าผมบอกว่า ก็ณตอนนี้เนี่ยทางบริษัทเดิมเนี่ยที่เราทำงานอยู่เนี่ยก็ยังจ่ายค่าจ้างให้อยู่
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปทำอยู่ต่างจังหวัดอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นประกันสังคมซ้ำซ้อนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเป็นในลักษณะไหน
ค่ะ ที่คุณจำลองบอกว่ายังได้ค่าจ้างอยู่ทุกวันนี้นายจ้างบอกว่าจะให้ 100% หรือว่าขอเป็น 75%
ก็ อันนี้ยังไม่ได้สรุปก็คือ แต่ที่บริษัทก็มีการพูดคุยว่า จะให้มาตรา 75 ก็คือจะจ่าย 75% ถ้า
ค่ะ
75% เนี่ยก็คือบริษัทก็ยังจ่ายให้เราอยู่แต่ถ้า
อืม
ตอนช่วงที่เราหยุดเนี่ยตอนที่เราจ่ายเนี่ยสมมติว่าหยุด2 เดือน ลูกจ้างไม่ไหวแล้วเดือนที่2ไม่ไหว
ค่ะ
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายพวกค่าบัตรเครดิตพวกอะไรที่ต้องจ่ายค่าผ่อนโทรทัศน์ที่ยังจมน้ำอยู่ก็ยังต้องผ่อน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ซึ่งจะได้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า ก็มันต้องมีค่าใช้จ่ายแต่นี้ถ้าเข้าเดือนที่สองถ้าลูกจ้างไปทำงานอยู่ที่อื่น แต่ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยก็ต้องมีประกันสังคม
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมกลัวทางสถานประกอบการเดิมเองเนี่ย ก็คือเหมือนจะตัดสิทธิ์ผมกลัวในเรื่องนี้มาฝาก
คือตอนนี้อาจจะมีทางเลือกโรงงานที่อยู่จังหวัดอื่นๆเนี่ยชวนไปทำงานแต่ก็ยังไม่กล้าไปเพราะว่าอาจจะต้องเสียสิทธิ์
ใช่ ใช่ครับ
คือจะไปเริ่มต้นงานใหม่ก็ไม่ได้
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ทางกฎหมายมันจะทำได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ค่ะตรงนี้ได้คุยกันในเบื้องต้นยังไงครับคุณชาลีคะ
คือไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเราไปเข้าเนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้ คล้ายๆว่าน้องของเราหลายคนเนี่ยถ้าเผื่อเขาจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นไปขับรถแท็กซี่หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้อยู่แล้วถ้าในลักษณะเป็น
อืม
เป็นอาชีพอิสระไปนะ
แบบนั้น ครับเป็นอาชีพอิสระแต่ถ้าเผื่อเข้าไปในสถานประกอบการที่เขา
ใช่ใช่
ต้องขึ้นกับประกันสังคมเนี่ยผมคิดว่ามันจะไปซับซ้อนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราเข้าไปทางงูเขารับก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าได้สองทางคือหมายถึงว่าประกันสังคมเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณจะทำงานที่รับที่ไหนก็ได้นะแต่คุณบวกกันแล้วเนี่ยก็ต้องไม่เกิน
เข้าระบบ
15,000 นะครับก็สามารถหักได้ทั้งสองทาง
ไปถึงไปรับงานหลายๆที่ก็ได้แต่ว่ารายได้ต้องรวมแล้วไม่เกิน 15,000 บาทต่อเดือน
ครับเขาก็หักเนี่ย15,000ไง คือหมายแต่ทางนี้ก็หักเอาไว้อย่างสมมติอันนี้ได้ 8,000 อันนี้ได้ 8,000 เขาหักไว้ก่อนแต่ถ้าเผื่อมันเกิน16,000 15,000ใช่ไหมเขาก็จะไปขอคืนมาได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาหักเกิน750 บาท
อืม
นะครับอันนี้ก็ได้เหมือน
แต่มันจะมีปัญหานะฮะว่าบางบริษัทเนี่ยไปดูข้อบังคับดีๆนะ
ค่ะ อืม
เพราะซึ่งบางที่เองเขาก็ห้ามไปทำกับงานกับที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผิดเงื่อนไขเดี๋ยวมีการเลิกจ้างอีกนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็น
ใช่อย่างนี้จะมีการตรวจสอบไหมคะว่าสมมติว่าช่วงน้ำท่วมเพราะว่าลูกจ้างไปทำงานบริษัทอื่นก็จะไม่ให้เงินค่าจ้างในช่วงที่เกิดน้ำท่วม
อืม ใช่ ใช่ใช่ดูต้องดูระเบียบดีๆนะว่าเขาบางที่เขาก็จะห้ามไปทำงานบริษัทอื่นนะฮะ
คือปัญหาไม่อยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ดูตรงนั้นเอง
นะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆก็มันก็แก้ไขได้คุยได้ถ้าเกิดอย่างที่บอกเราใช้ความเป็นพี่น้องคุยกันเนาะแล้วก็รัฐบาลเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรมาชัดเจนเป็นรูปธรรมในเรื่องของการช่วยเหลือลูกจ้างนะซึ่งเราพูดกันเรื่องกองทุนประกันความเสี่ยงในรูปแบบหน้าตาจะเป็นอย่างไงเนี่ยเราค่อยมาเยียวยาคนงานก่อนกับนายจ้างก็มีมาตรการผมเห็นเยอะกว่าหลายมาตรการนะก็เห็นด้วยอยู่นะแต่ก็ลูกจ้างเองเนี่ยเป็นคนส่วนใหญ่เองแล้วก็คำที่วิกฤตของลูกจ้างมันคือความเป็นอยู่ปากท้องเนี่ยกับเงินที่จะต้องส่งไปกับพี่น้องต่างจังหวัดอีกเนี่ยนะฮะก็อยากจะให้ทางกระทรวงแรงงานหรือรัฐบาลเนี่ยมีเงินกองทุนแล้วก็ให้ลูกจ้างเข้าถึงสิทธิ์ให้มันง่ายขึ้นนะฮะไม่ใช่ให้เข้ามันยุ่งยากแล้วคือดูแล้วเหมือนให้แต่ไม่ให้อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ลูกจ้างเองเนี่ยลำบากนะฮะอยากจะฝากว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้ตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะทั้งกลุ่มยานยนต์เองมีแนวคิดว่าลูกจ้างจะถอดใจแล้วก็ไปอยู่ภาคอื่นไหมคะ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนทำงานอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเราก็จะอยู่ในกลุ่มยานยนต์นี่แหละเพราะทักษะการผลิตรถเนี่ยมันก็ต้องใช้ฝีมือเนาะ พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ยังอยากจะทำงานที่เดิมยกเว้นการจ้างงานแบบไม่มั่นคงลูกจ้างรายวันเหมาค่าแรงเนี่ยแน่นอนมีโอกาสที่อื่นมากกว่าเขาต้องไปแน่นอน
ค่ะ
อันนี้นะฮะเขาต้องการความมั่นคงฮะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังประชุมกันด่วนเลยนะคะจะทำอะไรก่อนคะหลังจากออกจากรายการไป
ครับครับ คือ ก็เดี๋ยวว่าก็จะต้องไปดูกันว่าตอนนี้พี่น้องของเราเนี่ยเขาได้มีการแต่ละศูนย์เนี่ยเขาได้รับการร้องทุกข์มาบ้างอะไรบ้างแล้วก็ ที่เราได้มีการรับบริจาคเนี่ยตอนนี้มีพี่น้องของเราแต่ละศูนย์เนี่ยเขารับบริจาคมาแล้วนะครับแล้วก็ของมาเยอะสมมุติของมาเยอะเนี่ยเราจะต้องไปเก็บไว้ที่ไหนอย่างไรเราจะต้องมีการไปพูดคุยกัน
ค่ะ
ก็มีพี่น้องของเราที่เขาบอกว่าเราน่าจะต้องมีการเอาไปบริจาคก่อนวันที่24ก็มีเพราะว่าของมันมาแล้วนะมันไม่มีที่เก็บในลักษณะเป็นแบบนั้นอันนี้ก็คือเป็นปัญหาเฉพาะหน้าส่วนปัญหาในเรื่องของระยะยาวเนี่ยอย่างที่เราได้พูดกันเนี่ยเราคงจะต้องมีการไปวางมาตรการว่าข้อสำคัญที่สุดเนี่ยอยากจะขอร้องในส่วนของนายจ้างนะครับว่าอย่าได้มีการปลดออกเลิกจ้างคนงานเลยนะครับพยายามรักษาเขาเอาไว้นะครับผมคิดว่าถ้าเผื่อมันเลยจากนี้ไปเนี่ยธุรกิจมันไม่ได้ต่ำลง
ค่ะ
เพราะความต้องการของตลาดแต่มันมีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นคนงานเนี่ยผมถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่จะต้องมีการเลี้ยงเอาไว้คนพวกนี้ถ้าเผื่อเปิดงานขึ้นมาเมื่อไหร่เขาก็ทำให้
ค่ะ
ทันทีธุรกิจมันอาจจะดีขึ้นนะครับในช่วง
ค่ะ ทักษะต่างๆพร้อมอยู่แล้วนะคะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะเป็นเสียงสะท้อนจากภาคแรงงานนะคะถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นและแนวทางที่เตรียมจะช่วยเหลือกันเองด้วยนะคะสำหรับมาตรการระยะสั้นแต่ว่าระยะยาวก็คงจะต้องเป็นการขอความร่วมมือจากทางผู้ประกอบการและภาครัฐด้วยนะคะที่จะเข้ามาช่วยเยียวยาฟื้นฟูชีวิตกลุ่มผู้ใช้แรงงานค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากค่ะ
ครับผม
ทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินสวัสดีค่ะ